ชาวลัคนาราศีธนูฟังทางนี้ค่ะ ช่วงนี้เสน่ห์ของท่านพุ่งสูงมาก ท่านมั่นใจและโดดเด่นเป็นที่จับตามองค่ะ จัดมาสรุปให้ฟังนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนี้ ดาวอาทิตย์ทำให้บุคลิกภาพของท่านโดดเด่นและมีเสน่ห์ ผู้คนจะจดจำท่านได้ง่าย ท่านมีความมั่นใจสูงและกล้าแสดงออก เป็นช่วงที่ดีสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่และสร้างความประทับใจ มีโอกาสที่จะได้รับความเมตตาจากผู้มีอำนาจ แต่ระวังความคาดหวังสูงจนกดดันตัวเองค่ะ ดาวศุกร์จะเพิ่มเสน่ห์เพิ่มความน่าดึงดูดใจให้ท่านอย่างชัดเจน ท่านมีบุคลิกที่อ่อนหวานเป็นมิตรกับผู้คน เพศตรงข้ามจะให้ความสนใจท่านอย่างมาก พรสวรรค์ด้านศิลปะจะโดดเด่นขึ้น ท่านได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นได้ง่าย ชีวิตเป็นไปอย่างราบรื่น มีความสุขค่ะ ดาวพุธทำให้ความคิดของท่านไหลลื่น ท่านเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว มีความสามารถในการสื่อสารที่โดดเด่น เหมาะกับการพูดคุยนำเสนอหรือสร้างความสัมพันธ์ใหม่ แต่ระวังพูดมากจนเหนื่อย และควรพักเสียงบ้างค่ะ ฝากกดไลค์กดหัวใจและกดติดตามด้วยนะคะ